ผู้บัญชาการทหารบกได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาการโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากนะคะที่เคยเป็นพื้นที่ที่เป็นการพลิกฟื้นหลังปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอยในอดีตค่ะปัจจุบันมาเป็นพื้นที่ปลูกพืชพันธุ์เมืองหนาวสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับประชาชนในพื้นที่สืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากซึ่งเป็นโครงการหลวงลำดับที่ 39 ของมูลนิธิโครงการหลวงค่ะที่ตั้งขึ้นในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและถือเป็นโครงการหลวงลำดับแรกในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ที่ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานแนวพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขา ลดการปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอยในอดีตและฟื้นฟูผืนป่าต้นน้ำโดยสนับสนุนและพัฒนาชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่าปากาเกยอ 2,500 ครัวเรือนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีกินดีภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและแผนกลยุทธ์การฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของฐานทรัพยากรเพื่อความยั่งยืนการส่งเสริมอาชีพและยกระดับรายได้ภายใต้มาตรฐานเกษตรอย่างปลอดภัยเพื่อส่งเสริมอาชีพในระยะยาวค่ะ ยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างทั่วหน้า โดยตั้งแต่ปี 2560 นะคะได้มีการพัฒนาและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทำให้สามารถสัญจรไปมาและขนส่งผลผลิตเพื่อจำหน่ายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการถ่ายทอดความรู้ฝึกปฏิบัติทักษะอาชีพด้านการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยกองทัพภาคที่ 3 ค่ะได้มีการสนับสนุนกำลังพลจากกองกำลังนเรศวรกองพลพัฒนาที่ 3 มณฑลทหารบกที่ 310 กองพันทหารช่างที่ 4 กองพลทหารราบที่ 4 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเข้ามาร่วมในการพัฒนาขับเคลื่อนการดำเนินงานนะคะให้บรรลุตามเป้าหมาย โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวกับกำลังพลที่ปฏิบัติงานค่ะว่าขอขอบคุณที่เข้ามาช่วยดูแลซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของคนบนพื้นที่สูงนำร่องการแก้ไขปัญหาบนพื้นที่สูงและเป็นต้นแบบการดำเนินงานให้แก่รัฐบาลสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงทางด้านอาหารที่เพิ่มขึ้นและขอให้ทุกคนร่วมกันผลักดันให้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอมีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ทางนี้นะคะจะมีการเปิดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอต่อไปค่ะ